กลับมาแล้วค่ะ กลับมาอีกแล้วค่ะ ก็คือถ้าพูดแบบภาษาเราเนาะมึงภาษากูก็คือแบบ
ไม่ว่าเราอะจะตัดสินใจเลือกทางไหนทำอะไร หรือมีแผนงานยังไงก็ตามอะค่ะ มันก็มักจะมีคนที่แสดงความคิดเห็นในแง่ลบเกี่ยวกับตัวเรา
เมื่อเจอกับความคาดหวังและต้องระวังความรู้สึกของคนอื่นในชีวิต คุณไม่ควรเป็นพรมเช็ดเท้าให้ใคร เดี๋ยวเด้อหาแนวชาร์จแต่ก่อนแบสซิเบิร์ตี้เมื่อตัดสินใจเพื่อคนอื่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 นอยู่นั่นแหละอยากทำอะไรให้ถูกใจคนอื่นอันนี้ก็อยากเอาใจอันนี้ก็อยากทำอันนั้นก็ต้องไปอันนี้ก็ต้องไปอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วอ่ะมึง เนี่ยที่กูต้องดูเพราะอะไรรู้ไหม กูจำชื่อเศรษฐีนี่ไม่ได้อ๋อนี่ไง สถานการณ์มันไม่ได้แย่ไปกว่าสิ่งที่เรา เจอเอ้ยมันไม่ได้แย่เท่ากับความคิดอะไรประมาณเนี้ยมึง กลับมาแล้วค่ะกลับมาอีกแล้วค่ะก็คือวันนี้น้องเฟรมจะมารีวิวหนังสือ หนังสือเล่มนึงซึ่งเราอ่านแล้วแบบว่าก็ชอบว่าแหละก็เลยอยากบันทึกไว้นะคะก็คือหนังสือ Let Them Theory กบเขียวเล่มนี้ที่ขึ้น ที่ขึ้นแบบหนังสืออันดับขายดีแล้วก็ดังมากๆมีคนรีวิวเยอะอะไรไปหมดแล้วแหละแต่เราก็จะรีวิวในในแบบของเราอะนะคะที่เราอ่านแล้วเราชอบ จริงๆอะก่อนหน้านี้เราเห็นหนังสือเล่มนี้แบบในร้านหนังสือเราก็ติดอันดับขายดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ซื้อเลยแล้วแล้วแบบมองข้ามแบบไป ไปสักพักหนึ่งอยู่เหมือนกันจนกระทั่งไปเจอรีวิวใน ไอ จี แล้วก็แชร์ story มาชอบส่วนหนึ่งเพื่อนก็ทักมาบอกว่ามันดีจริงๆต่อไปก็เลยไปซื้อแล้วก็ได้มาอ่านแล้วก็ว่าโอเคมันดีจริงๆแล้วสมแล้วที่เขาแบบเป็นหนังสือที่ดังมากทีนี้นางอ่าหนังสือเล่มนี้นะคะ Let Them Theory หรือว่าทฤษฎีปล่อยเขานะคะก็คือจริงๆแล้วอะ ถ้าพูดแบบภาษาเราเนาะมึงภาษากูก็คือแบบว่า let them ก็คือแบบเขาบอกปล่อยเขาใช่ไหมคะภาษาเขาก็คือแบบกระซ้ำเขาซ้ำเขาต่อสู้จริงไงแบบเออเขาจะคิดยังไงกับเราวะเขาจะกระซ้ำเขาต่อสู้อะไรเงี้ยแล้วในขณะเดียวกันก็คือ let me ให้ฉันให้ฉันได้ทำตามสิ่งที่ฉันอยากจะทำ let me ก็คือกระซ้ำกูเถาะคือกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ แต่ว่ามันก็จะมีเนื้อหาที่มากไปกว่านั้นนะคะมันไม่ใช่แค่แบบปล่อยเขาแล้วก็จบปล่อยฉันแล้วก็จบคือเขาก็จะพาเราไปตามความคิดนั่นแหละว่าในแต่ละบริบทต่างๆในแต่ละหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยเราจะ let them แล้วเราจะ let them เราจะ let me ยังไงอะไรประมาณเนี้ยนะคะทีนี้ อ่า อ่าทีเนี้ยค่ะ let them หรือทฤษฎีปล่อยเขาอะนะจะพูดถึงในเรื่องของการที่เราปล่อยให้ความคิดของคนอื่นเป็นเรื่องของคนอื่นไปที่แม้ว่าจะคิดเกี่ยวกับตัวเรายังไงก็ตามนะคะในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้หรือกังวลว่าคนอื่นจะตัดสินใจยังไงเขาก็จะพูดถึงประมาณว่าก็เราควรจะ let them ปล่อยพวกนั้นไปปล่อยความคิดเหล่านั้นไปเราไม่สามารถทำอะไรได้โดยที่เราแบบอาจจะเคยทุกข์เคยเหนื่อยกายเหนื่อยใจมาก่อนจากการที่เราอยากจะพยายามที่จะจัดการความคิดเห็นเหล่านั้นในหนังสือเล่มนี้ค่ะเขาก็ไม่ได้พูดถึงแค่ในเรื่องของหน้าที่การงานที่ว่าคนอื่นจะคิดยังไงแต่เขาก็ยังพูดถึงในหลายๆบริบทด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบ แฟนบอกเลิกเพื่อนร่วมงานไม่เข้าใจการถูกนินทาการถูกปฏิเสธหรือว่าการถูกแสดงความคิดเห็นหรือแม้กระทั่งในสิ่งที่พ่อแม่ต้องการเลือกเส้นทางนี้ให้ลูกต้องการที่จะคาดหวังว่าลูกต้องเลือกทางนั้นสิทำงานนี้สิอะไรแบบนี้ มันเป็นเรื่องของ อะไรก็ตามอะค่ะที่ทำให้เกิดความทุกข์หรือความลำบากใจความเหนื่อยใจที่เกิดจากการที่ไม่ว่าเรากังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเราหรือเหนื่อยใจจากที่เราต้องการเข้าไปเจ้ากี้เจ้าการไปจัดการคนอื่นอะไรอย่างนี้ก็เหมือนกันแล้วก็ในหลายบริบทด้วยทีนี้ในในส่วนที่เราชอบอะนะคะเขาบอกว่า อ่าไม่ว่าเราอะจะตัดสินใจเลือกทางไหนทำอะไรหรือมีแผนงานยังไงก็ตามอะค่ะ มันก็มักจะมีคนที่แสดงความคิดเห็นในแง่ลบเกี่ยวกับตัวเราเหมือนกันนะคะ เขาก็เลยบอกว่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะให้ความคิดเห็นพวกนั้นนะคะมาหยุดยั้งเราไม่ให้เราไม่กล้าทำอะไรหรือว่าลังเลสงสัยในตัวเองว่าเราจะทำได้ดีไหมหรือทำให้เราผัดวันประกันพรุ่งหรือจนแทบไม่ทำอะไรเลยเพราะว่ากลัวว่าถ้าทำแล้วมันจะไม่ perfect หรือว่าจะต้องมีคนมาแสดงความคิดเห็นในแง่ลบกลัวความคิดเห็นจนเราไม่กล้าทำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะทีเนี้ยค่ะในส่วนหนึ่งที่เราชอบมากๆมึงกูจะอ่านให้ฟัง หน้าไหนล่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ อ่าหน้าหน้าหน้านี้แหละ ตอนที่คุณกำลังเดินไปบนเส้นทางชีวิตโดยมีความคิดเห็นของคนอื่นเป็นแผนที่คุณจะเลี้ยวซ้ายหรือจะเลี้ยวขวาก็ขึ้นอยู่กับคนอื่นจะพูดหรือคิดอย่างไรแทนที่จะเลี้ยวตามที่ตัวเองต้องการถ้าคุณก้าวผ่านชีวิตด้วยการคาดเดาสิ่งที่คนอื่นจะคิดหรือพูดเกี่ยวกับคุณก็เท่ากับคุณเอาพลังอำนาจไปให้คนอื่นอ่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะแต่มีอีกมีอีกแป๊บหนึ่งมึงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอันนี้นี่ ในอันนี้มันจะพูดถึงในเรื่องของคุณไม่อาจควบคุมสิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับคุณได้เลยนะคะเขาบอกว่ามนุษย์โดยเฉลี่ยมีความคิดประมาณ เจ็ดหมื่น เรื่องต่อวันส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มีแบบแผนอะไรเลยและไม่อาจควบคุมได้นี่คือเหตุผลที่มันเป็นเรื่องน่าขันมากหากเราจะสิ้นเปลืองพลังไปกับการวิตกกังวลว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรหรือพยายามจะเปลี่ยนแปลงความคิดของเขา นะคะนี้ อันหนึ่งที่เราชอบมากๆพูดถึงเรื่องการทำอะไรให้ตัวเองภูมิใจเนาะในหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาบอกว่าการตัดสินใจแบบที่ทำให้ให้ตัวเองภาคภูมิใจในตัวเองเนี่ยค่ะก็คือการตัดสินใจที่ให้ความสำคัญกับความต้องการของตัวเองก่อนแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องดูแลเอื้ออารีกับความสัมพันธ์อื่นๆด้วยเช่นกันคือทำให้มันสมดุลแต่ทั้งนี้ค่ะ มันต้องเป็นเส้นทางที่เราไม่ได้เห็นแก่ตัวหรือไม่ได้เป็นคนที่หลงตัวเองจนไม่ใส่ใจคนอื่นๆจุดที่พีคที่สุดเลยนะมึงที่กูชอบมากๆเลยเขาบอกว่าเมื่อเจอกับความคาดหวังและต้องระวังความรู้สึกของคนอื่นในชีวิต คุณไม่ควรเป็นพรมเช็ดเท้าให้ใคร คุณไม่ควรเป็นพรมเช็ดเท้าให้ใคร แต่ก็ไม่ควรมุทะลุและไม่นึกถึงความรู้สึกใครเลยเช่นกันซึ่งมันเป็นเรื่องของแบบการรักษาสมดุลนะคะ มึงคือเนี้ยดีมากๆๆๆๆๆเลยอ่ะคือ มันดึงสติเรามากเลยแค่เนี้ยกูก็รู้สึกประทับใจแค่นี้กูรู้สึกว่าคุ้มแล้วที่กูได้อ่านหนังสือเล่มนี้ถ้าจะบอกว่า หนังสือเล่มใดเล่มนึงเนี่ยมันจะต้องมีประโยชน์อะไรบ้างแหละมึงอันนี้แค่ส่วนนี้เลยที่ที่รู้สึกว่า มีประโยชน์ละมีประโยชน์กับน้องเฟรมละอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อีกอันนึงคือ เขาบอกว่าอ่าในเรื่องของการที่เราแบบมัวแต่อยากจะทำให้ถูกใจคนอื่นมันมีตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เริ่มนะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวเด้อหาแนวชาร์จไปก่อนแบตซิเบิร์ตตี้มาเบิร์ดอย่างงั้นนี่ อุ๊ยคือเป็นคนจังสี่ สู้สู้สู้อย่ามาเบิร์ด อืม โอเคไหม อาร์ตแล้ว <coughs> มีตัวอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องแบบ อ่าอยากจะทำอะไรให้ถูกใจใครหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยกลัวคนอื่นผิดหวังจากการตัดสินใจของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มีเรื่องนึงเดี๋ยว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 เราจะเล่าแบบเล่าแบบเร็วๆนะคะไม่ได้อ่านทุกตัวอักษรนะคะ สมมติว่าสุดสัปดาห์นี้คุณมีตารางที่ยุ่งเหยิงมากๆมีเพื่อนสนิทที่รอฉลองวันเกิดและในขณะเดียวกัน คุณก็รู้ว่าคุณจำเป็นต้องไปเพราะเพื่อนหลายๆคนก็ไปและมันเป็นงานที่น่าจะสนุกมากๆเลยทีเดียวแต่ในขณะเดียวกันคุณก็สัญญากับพ่อแม่ไว้หลายเดือนแล้วเหมือนกันนะคะว่าจะกลับไปบ้านในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้เพราะตายายกำลังจะมาเยี่ยม คุณอยากทำทั้งสองอย่างเลยคุณอยากเป็นเพื่อนที่ดีคุณอยากเป็นลูกที่ดีคุณอยากเป็นหลานที่ดีคุณยอม คุณยอมลงแรงลงทุนสุดชีวิตเพื่อขับรถสี่ชั่วโมงไปที่งานวันเกิดเพื่อนและคุณก็ดีใจมากที่คุณได้ตัดสินเช่นที่คุณได้ตัดสินใจเช่นนั้นนะคะ และคุณก็อยู่จนดึก นั่งหัวเราะกับเพื่อนๆดื่มไวน์หมดไปหลายขวดคุณได้สนุกสุดเหวี่ยงจริงๆจากนั้นพอเช้าวันต่อมาค่ะคุณก็ตื่นนอนตอนเจ็ดโมงเช้าแล้วก็กลิ้งตัวจากที่นอนสวมเสื้อกันหนาวทิ้งโน้ตบอกเพื่อนว่าเสียใจมากที่ไม่สามารถอยู่ต่อ ตลอดสุดสัปดาห์นั้นได้นะคะแล้วคุณก็ขับรถไปอีกสี่ชั่วโมงที่บ้านพ่อแม่เพื่อใช้เวลาที่เหลือสุดสัปดาห์กับตายายในขณะที่คุณขับรถอยู่บนถนนนะคะคุณก็รู้สึกภูมิใจมากที่คุณได้ให้เวลากับเพื่อนแล้วแล้วคุณก็กำลังจะกลับไปหาคุณตาคุณยายแล้วด้วยเช่นกันค่ะ แต่คุณไม่รู้เลยว่าภายหลังนะคะเจ้าของงานวันเกิดไม่พอใจที่คุณกลับไปก่อนและพูดขึ้นมาว่าไม่รู้จะลำบากมาทำไมถ้ามาแค่คืนเดียวในขณะเดียวกันสี่ชั่วโมงต่อมาพอมาถึงที่บ้านคุณรู้สึกเมาค้างเล็กน้อยแล้วคุณก็รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยมากๆเหมือนกันนะคุณก้าวลงจากรถในชุดที่ใส่เสื้อสเวตเตอร์เข้าไปกอดตายายที่ดูตื่นเต้นจนน้ำตาคลอจากนั้นคุณก็เข้าไปกอดแม่แม่ก็กระซิบข้างหูว่า ยายผิดหวังมากนะที่ลูกไม่อยู่ที่นี่ตอนที่เธอมาถึงที่นี่แล้วก็เสริมว่า เรากำลังจะออกไปกินอาหารกลางวันกันในอีกสิบนาทีแต่งตัวซะ เรื่องนี้ให้อะไรเขาบอกว่ามึงเรื่องแรกคือ ต่อให้คุณยอมทำสิ่งที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตเพื่อเอาใจทุกคนแผนก็ได้ผลตามตั้งใจด้วยแต่ถึงกระนั้นก็ไม่อาจรับประกันได้ว่าคนอื่นจะมองคุณในทางที่ดีเพราะฉะนั้น let them ปล่อยเขาสองค่ะคืออย่าเป็นคนที่พยายามลำบากขนาดนั้นเพื่อทำให้ทุกคนมีความสุขฉันเคยเป็นแบบนั้นเหมือนกันค่ะแล้วมันก็รู้สึกเหนื่อยจนหมดแรงแล้วก็รู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่เคยดีพอ นี่มึงเห็นไหม คือเขาบอกประมาณว่า ไม่ว่าเราจะตัดสินใจอะไรก็ตามอ่ะสุดท้าย ถ้าเราต้องตัดสินใจเพื่อคนอื่น อื่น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 อยู่นั่นแหละ อยากทำอะไรให้ถูกใจคนอื่น อันนี้ก็อยากเอาใจ อันนี้ก็อยากทำ อันนั้นก็ต้องไป อันนี้ก็ต้องไป อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วอ่ะมึง มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะมาพอใจแม้ว่ามึงจะเหนื่อยแทบตายก็ตาม เพราะฉะนั้นคือมึงก็เอาที่มันพอดีเถอะ แล้วมึงก็เอาที่ตัวเองจะภาคภูมิใจ แล้วก็จะไม่ได้ลำบากในชีวิตขนาดนั้นน่ะ คือให้ความสำคัญแล้วก็รู้จักรักตัวเองบ้าง มึงคือมันก็สำหรับเรานะ เรารู้สึกว่ามันไปมันก็ไปสอดคล้องกับหนังสือเล่มคล้ายๆกับ Good Wife Good Life ที่แบบรักตัวเองหน่อยเธอ หรือแบบหนังสือ How to บางอันที่แบบเราต้องจัด priority เราไว้ตรงไหน ความคิดเห็นของอื่นอยู่ตรงไหน อะไรประมาณเนี้ย ดีมาก เราชอบมากหนังสือเล่มนี้ในหลาย ๆ แบบ ใครไม่รักเรา แฟนไม่รักเราปล่อยเขา เพื่อนไม่เข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปตามในแต่ละบริบทต่างๆ ทุกคน let them มันประมาณนี้ประมาณว่าแบบเออก็ปล่อยเขาแล้วก็ปล่อยแบบเข้าใจในความคิดเห็นของคนอื่น ในการตัดสินใจของคนอื่น แล้วก็ให้ตัวเราได้เป็นอิสระจากความคิดเห็นของคนอื่น ให้ตัวเราได้เป็นสุข แล้วก็ let me ให้ฉัน ให้ฉันได้ทำอะไรเพื่อตัวฉัน ให้ฉันได้เรียนอันดนตรีได้เรียนกิจกรรมอะไรที่ฉันอยากจะเรียนได้เขียนหนังสือที่อยากจะเขียนได้ทำอะไรที่อยากจะทำอะไรประมาณเนี้ยนะคะ let them กบเขียว กูนี่ละเอิญกบเขียวอยู่ผู้เดียว คือมันเป็นสีที่ นั่นแหละมึงก็ let them จบค่ะ จบคลิปนี้ไหมบอ มีมึงให้กูบอกหนังสือนี่อีกอันนึงเถอะคือ The Power Self Confidence คือมันเป็นหนังสือที่ดีมากเลยอะพูดถึงเกี่ยวกับพลังแห่งความเชื่อมั่น คือเขาบอกว่ารากฐานของความเชื่อมั่นเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะที่จะนำพาเราไปแบบสู่การทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จ หรือว่าการทำอะไรได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีศักยภาพที่ดีอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้ในหนังสือเล่มนี้ค่ะเขาก็บอกว่าพูดถึงในเรื่องของการพัฒนาความเชื่อมั่น การแกะรอยว่าความเชื่อมั่นเกี่ยวกับความเชื่อมันสามารถพาเราไปทำอะไรได้บ้าง โดยที่เราสามารถพัฒนาได้นะไอตัวความเชื่อมั่นเนี้ยค่ะ โดยที่แบบว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของพรสวรรค์เลย แต่เราสามารถที่จะพัฒนามันได้ ทีนี้แถมแบบแถมจริงๆ จะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะ หนังสือเล่มนี้ <coughs> หนังสือเล่มเนี้ย คือมันดีมากๆเลยนะ มันไม่ได้ดีแบบ ดีแค่แบบส่วนใดส่วนหนึ่งอะแต่ทุกๆบทอะมันดีมากเลย แต่ว่า อืม ไม่แน่ใจว่ามันมัน mass ไหมหรือมันไม่ mass หรือยังไง แต่มันดีมากๆเลยนะ แล้วเราอ่านตั้งแต่ปีแบบวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสองปีหกเจ็ดอะเอา คืออ่านนานมากแล้ว สรุปเลยนะคะ ขอยกตัวอย่างในส่วนที่ชอบที่สุดคือ เขาเป็นตัวอย่างเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับเรื่องของพลังของความเชื่อมั่น เป็นเรื่องนักธุรกิจคนหนึ่งค่ะ เป็นเรื่องนักธุรกิจคนหนึ่งที่ <coughs> ประสบปัญหาในธุรกิจ แล้วเขาเองก็ ตัดสินใจแบบอยู่ในช่วงแบบอยู่บนเส้นด้ายอะว่าจะไปต่อกับธุรกิจยังไงดี เอ่อจะปล่อยให้ธุรกิจล้มละลายไปเลย หรือว่าจะสู้ต่อไปยังไงคืออยู่ในจุดที่ถึงทางตันหาทางออกไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย ทีนี้เขาก็ไปที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งไปยืนอยู่บนสะพาน มองไปที่แบบพื้นแม่น้ำ ข้างหน้าสีโดดขึ้นบโดดดีอย่างสินะนะ ก็ประมาณว่าแบบกำลังยืนมือๆกำลังยืนตัดสินใจอยู่ ปรากฏว่าก็มีชายชราคนหนึ่งโผล่เข้ามา เสร็จแล้วปุ๊บ ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะ <coughs> เขาก็เล่าเรื่องธุรกิจที่กำลังประสบปัญหาเรื่องทางการเงินเรื่องดีลคู่ค้าทุกอย่างที่มีปัญหาเนี่ยให้ชายชราคนนี้ฟังค่ะ ปรากฏว่าชายชราคนนี้ก็โอเครับฟังรับฟังแล้วก็ นิ่งไปพักหนึ่งแล้วก็บอกว่าผมคิดว่าผมช่วยคุณได้นะ คือกูกำลังหาอยู่ว่าไอ้เรื่องที่กูเล่ามันอยู่หน้าไหนต่อทีนี้ชายชราคนนี้ค่ะเขาก็ เอายื่นเช็ค ให้นักธุรกิจคนนี้ใบหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าเอาตัวเช็คเนี้ยค่ะไปแก้ไขปัญหาของคุณนะแล้วอีกหนึ่งปีเรามาเจอกันที่นี่นะคะ ทีเนี้ยนักธุรกิจคนนี้ก็กลับมาที่บ้านค่ะแล้วก็มาเปิดดูเช็คที่หลังค่ะปรากฏว่าเช็คนั้นเนี่ยมันเป็นยอดเงินที่มากถึง ห้าแสน ดอลลาร์แล้วก็ เนี่ยที่กูต้องดูเพราะอะไรรู้ไหม กูจำชื่อเศรษฐีนี่ไม่ได้อ๋อนี่ไง คือเช็คนั้นนะคะเป็นลายเซ็นของจอห์นดีล็อกกี้เฟลเลอร์คือเศรษฐีในยุคนั้นที่มีชื่อเสียงในเรื่องแบบชอบแจกจ่ายเงินชอบช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกเขาก็คิดว่าเขาจะนำเช็คเนี้ยไปขึ้นเช็คที่ธนาคารนั่นแหละแต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจเดี๋ยวเก็บมันไว้ในตู้เซฟก่อน แล้วแค่รู้ว่าจะเอามันมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้อะไรประมาณเนี้ยแล้วทีนี้ก็ตัดสินใจว่าเอาวะแบบกูจะไปสู่ปัญหาอีกเทื่อนึงกูจะไปลุยกูจะไปแก้ปัญหาเขาก็เดินหน้าไปด้วยความแบบกระตือรือร้นค่ะไปดีลกับคู่ค้าใหม่ไปคุยเรื่องหนี้สินไปคุยเรื่องการยืดระยะเวลาการผ่อนจ่ายชำระหนี้ต่างๆแล้วก็เริ่มลุยไปดีลการค้าทุกๆอย่างปรากฏว่า ภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนธุรกิจของเขาก็ฟื้นฟูกลับมาอีกครั้งหนึ่งเขาสามารถปิดหนี้แล้วก็ธุรกิจกลับมาทำเงินได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นเขาก็ไปที่สวนสาธารณะนั้นตอนที่ครบหนึ่งปีนะเพื่อที่จะแบบไปบอกเอ่อกับชายชราคนนั้นที่ให้เช็คเข้ามาว่าเขาเป็นยังไงบ้างโดยที่แบบเขาดีขึ้นหรือว่าอะไรคืออยากเล่าเลยอยากฟอยอะไรนะนะว่าแบบอุ้ยมันดีมากเลยนะโดยที่แบบไม่ได้ใช้เช็คนั้นเลยอะไรเงี้ย ตอนที่ยืนรออยู่โดยที่ยังไม่ได้แบบ อืม ตอนที่ยืนรออยู่ <coughs> ตอนที่ยืนรออยู่อะค่ะโดยที่ยังแบบยังไม่ได้เจอแล้วแบบแค่ตื่นเต้นอยู่เฉยๆอะชายชราคนนั้นก็โผล่เข้ามาพอดีแต่พอกำลังจะเล่า มีผู้หญิงคนนึง <coughs> มีผู้หญิงคนนึงมาคว้าแขนชายชรานั้นไว้แล้วก็บอกว่าขอโทษด้วยนะคะที่เขามากวนคุณเขาไม่ได้รบกวนอะไรคุณใช่ไหมคะเขาชอบบอกคนนั้นคนนี้ว่าเขาเป็น อ่าอะไรนะผู้ใดก่อน จอห์นนี่ล็อกกี้เฟลเลอร์ค่ะคือเขาชอบหนีออกมาจากบ้านพักคนชราค่ะ ก็ผ่านไป มึงในตอนนั้นน่ะนักธุรกิจก็เลยอึ้งแล้วก็แบบ เชี่ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะแบบประมาณเนี้ยเขาก็อึ้งนะว่าในในตอนนั้นน่ะ เหมือนเขาก็คิดได้ว่าธุรกิจของเขาที่เขาไปแก้ปัญหาที่เขาฟื้นฟูมาได้เนี่ย คือมันเกิดจาก มันเกิดจากแค่เขาเลือกที่จะเชื่อว่าเขาทำได้แล้วมันมีความมั่นใจแล้วก็แบบเกิดขึ้นหรือว่าพลิกสถานการณ์จากหน้ามือเป็นหลังมือได้ได้เพราะเขาแล้วก็เพราะความเชื่อเพราะความกระตือรือร้นของเขาเลยเหรอวะอะไรประมาณเนี้ยนั่นแหละ นะมันก็เลยเป็นตัวอย่างของของเรื่องเล่าแบบพลังของความเชื่อว่า ถ้าเราเชื่อน่ะบางครั้งสถานการณ์มันไม่ได้แย่ไปกว่าสิ่งที่เรา เจอเอ้ยมันไม่ได้แย่เท่ากับความคิดอะไรประมาณเนี้ยมึงให้เราเชื่อในตัวเองก่อนอะไรประมาณนี้นะคะแต่แต่มึงแต่มันดีมากๆหนังสือเล่มนี้คือเล่าแบบผิวๆแล้วกันเนาะไปแล้วค่ะ ไม่รู้จะเจอกันตอนไหนนะคะแล้วแต่ความขยันบ๊ายบาย